อ๋อพอทำมาก็พา เดินป่าชมหินสวยงาม พาเดินป่าอีกแล้วมันนี่ เดินป่าพาเที่ยว ชมหินใหญ่ หินใหญ่สวยงามธรรมชาติ พาเบิ่งหินใหญ่พี่น้อง พาชมหินใหญ่ หินสวยงาม พาชมหินใหญ่หินสวยงามธรรมชาติ พาชมหินสวย เพิงหิน มีถ้ำด้วย มีถ้ำด้วย มีโพรงถ้ำ ถ้ำใหญ่ โอ้งามครับพี่น้อง ถ้ำสวยงาม ถ้ำสวยงาม ถ้ำเพิงหินใหญ่ พาชมเพิงหินใหญ่ สวยงาม โพรงหินใหญ่สวยงาม งามมาก โพรงหินใหญ่ สวยงาม หินสวยพาชมหินสวย หินธรรมชาติ หินธรรมชาติ มาเรา เดินป่าพาชม หินสวยงาม ธรรมชาติมา โอ้ โอ้เพิ่งหิน มีร่องหินแตกด้วย ร่องหินแตก มีเพิงหินร่องหินแตกสวยงาม พาชมเพิงหินสวย เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮามีถ้ำพร้อม นี่ เพิงหินสวยงาม เพิงหินสวยงาม พาเดินป่า เดินป่าพาชม โอ้รากไทรงามครับพี่น้อง รากไทร รากไทรสวยงามธรรมชาติ มีเพิงหินคือดำ มีเพิงหินร่องหินแตก พาชมร่องหินแตกสวยงาม มีเพิงหินคือถ้ำ มีเพิงถ้ำ พาเพิงถ้ำสวยงาม สวยถ้ำ สวยงาม ชมเพิงถ้ำสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา โอ้ งามงามงาม สวยพี่น้อง สวย สวยงามเลยเพิงถ้ำ พาชมเพิงถ้ำสวย โอ้ ทะลุออก ทะลุเลย งามบ่พี่น้อง งามคอมเมนต์มา สวยงาม สวยงาม สวยงามธรรมชาติบ้านเรา